วิธีตั้งค่าโรงงานของตู้โชว์เคสสองประตู อันดับแรกต้องถอดปลั๊ก ก่อนนะครับ รอสักพัก ให้เสียบเข้ากลับเข้าไปใหม่นะครับ
จากนั้นให้ลูกค้ากดลูกศรชี้ลงนะครับเพื่อให้คอมเพรสเซอร์ทำงาน กดค้างไว้เลยนะครับ อันนี้คอมทำงานแล้ว หลังจากนั้นให้ลูกค้ากดลูกศรชี้ขึ้นกับชี้ลง กดแช่ไว้พร้อมกันนะครับ จนกว่าจะมีตัวหนังสือกระพริบขึ้นมา จากนั้นให้ลูกค้าเลื่อนไปตรงที่ขั้นบันไดหนึ่งตัวนี้ขึ้นอะไรก็แล้วแต่ให้เราเลื่อน ให้ไปเจอตัวนี้คือขั้นบันไดหนึ่ง แล้วกดเซตค้างไว้ ให้ให้เป็นที่ลบสองนะครับ ถ้าได้ลบสองแล้วให้ลูกค้ากดลูกศรชี้ขึ้นอีกทีหนึ่ง เป็น อาร์ โอ กดเซตค้างไว้อีกทีหนึ่ง อ่าต้องให้อยู่เลขสามนะครับถ้าถ้าไม่อยู่เลขสามเราก็สามารถกด เลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้นะครับแต่ต้องแช่ตัวเซฟไว้ อ่าจากนั้นก็กดลูกศรชี้ขึ้นอีกทีหนึ่ง จะเป็น อาร์ หนึ่ง กดเซตดู อาร์ หนึ่ง ก็จะต้องเป็นเลขศูนย์นะครับ จากนั้นก็ปล่อยมือแล้วก็กดลูกศรชี้ขึ้นอีกทีหนึ่ง เป็น อาร์ สอง อาร์ สอง ต้องอยู่ที่เลขสิบนะครับ อ่าอันนี้สิบถูกต้อง จากนั้นก็กดลูกศรชี้ขึ้นอีกทีหนึ่ง อาร์ เอ อาร์ เอ อันนี้เราข้ามเลยนะครับกดลูกศรชี้ขึ้นอีกทีหนึ่ง จะเป็น ที โอ ที โอ ตัวนี้ต้องเป็นเลขหนึ่งครับกดเซตดู อ่าอันนี้เป็นเลขหนึ่งถูกต้องครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็กดลูกศรชี้ขึ้นอีกทีหนึ่ง เป็น ซี สอง ซี สอง ต้องเป็นเลขสามนะครับกดเซตค้างดู เป็นเลขสาม จากนั้นเราก็กดลูกศรชี้ขึ้นอีกทีหนึ่ง เป็น ดี โอ ดี โอ ต้องเป็นเลขสี่นะครับ อ่ากดเซตดูก็จะเป็นเลขสี่ จากนั้นก็กดลูกศรชี้ขึ้นอีกทีหนึ่ง จะเป็น ดี สาม ดี สาม ต้องเป็นเลขศูนย์นะครับ อ่าถ้ามันอยู่สิบห้าเราก็กดมากดกดเซตค้างไว้แล้วก็กดลูกศรชี้ลงไล่ ลงจนมาถึงเลขศูนย์นะครับ กดย้ำไปเรื่อยจนถึงเลขศูนย์นะครับแล้วก็ปล่อยมือ จากนั้นก็กดลูกศรชี้ขึ้นอีกทีหนึ่ง มันจะเป็นอ่า R E S R E S จะเป็นตัว D E กดลูกศรชี้ขึ้นดูจะเป็น D E จากนั้นเราก็กดลูกศรชี้ขึ้นอีกทีหนึ่งจะเป็น C O M C O M ต้องอยู่ที่เลขสิบ อ่าแล้วก็จากนั้นก็กดลูกศรชี้ขึ้นอีกทีหนึ่ง จะเป็น C O F C O F จะอยู่ที่เลขสาม จากนั้นกดลูกศรชี้ขึ้นอีกทีหนึ่ง จะเป็น F C F C จะเป็นต้องจะเป็น R O Y อ่าอันนี้คือ ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ